สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นคนโสด หรือว่ามีคนคุยแต่ไม่มีสถานะนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนโสดก็ได้ แต่ว่าคุณน่ะอยู่ในคุย คุณอาจจะคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ แล้วกับคนนี้ยังไม่มีสถานะก็ได้ ตรงนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม <coughs> ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปของราศีมีนให้แยกออกไปเลย ลัคนาและราศีคนละอย่างกัน ซึ่งท่านที่ทราบทั้งสองอย่างสามารถดูได้ทั้งสองคลิปประกอบกัน ลองดูนะคะว่าอันไหนจะตรงกว่ากัน หรือว่าถ้าเอามาใช้ประกอบกันก็ได้ส่วนท่านที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูจากราศีล้วนๆไปก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วนนะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอน และ จังหวัดเกิด คุณสามารถที่จะหาลัคนาของคุณได้ด้วยตัวเองนะ ลองหาดูนะคะ จริงๆมันเป็นประโยชน์กับการดูดวงมากๆเลย ถึงแม้ว่าไพ่ยิปซีเนี่ย มันจะเป็นศาสตร์ที่ไม่จำเป็นต้องทราบข้อมูลการเกิดครบถ้วนก็ตาม คุณจะสามารถดูจากทั้งลัคนาหรือราศีก็ได้แล้วแต่ว่าคุณถูกจริตกับหมอดูคนนั้นด้วยข้อมูลไหนนะคะ คุณก็ต้องลองดู แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบลัคนาเอาไว้นะ เวลาคุณไปดูดวงในศาสตร์อื่น โดยเฉพาะศาสตร์ที่เขาใช้ดวงดาวเป็นตัวกำหนดดวงเนี่ย ดูจากลัคนามันจะแม่นยำกว่าค่ะ แล้ววิธีหาลัคนาก็ไม่ยากเลยนะ เกดได้ทำตัวอย่างวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้แล้ว รบกวนคลิกไปที่ใต้คลิปนี้ มีตัวอย่างอยู่นะคะ ลองทำตามดูคุณจะได้ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว หรือว่าต้องการจะเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกดรับดูรับสอนนะคะ โดยมีค่าครูนะ สนใจสามารถอ่านรายละเอียดทั้งหมดได้ มีเขียน มีแปะลิงก์เอาไว้นะคะ ลิงก์เกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย อยู่ทั้งใต้คลิปนี้ เข้าไปอ่านรายละเอียดทั้งหมดก่อนนะคะ เมื่ออ่านได้เข้าใจทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว แล้วสนใจอยากจะดูดวงกัน หรืออยากจะมาเรียนกัน ก็ค่อยทักไลน์มาค่ะ ไลน์ ไอ ดี เก็บแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำทำนายเลยนะคะ เริ่มกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะ คนโสดสนิทตรงนี้ถามว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม คือมันดูเหมือนกับว่าโอกาสเนี่ยมันจะเข้ามาแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะ เพราะว่าด้วยหน้าไพ่ตัว ตัว ตัวตนของคุณก็เต็มที่เต็มพร้อมแล้วนะ มีความมั่นคงเต็มที่เลยที่จะหยิบยื่นความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์ด้วย นี่เป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์ขึ้น ถ้าจะเจ้าชู้ก็มีโอกาสเจ้าชู้เนี่ยเดือนนี้แหละมีโอกาสเจ้าชู้ได้เลยนะคะ มีคนเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าไอ้บางคนที่เข้ามาบางทีมันจะไปเจอกับไอ้ความรักแบบรักซ้อน รักสามเศร้า แล้วก็เจอกับไอ้คนที่ มันไม่ถูกจังหวะไม่เป๊ะอะค่ะ คือคนที่เราชอบอะ คนที่เขาเป็นโสดๆอะ เรา เราดันไม่ถูกใจ ไอ้คนที่เราถูกใจอะ มันดันเป็นคนที่ ที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่ายัง ยังคาราคาซังอยู่กับคนของเขาอีกคนหนึ่งอะนะ มันมี มันมีโอกาสมากเลยที่จะเจอความรักที่ต้องปิดๆบังๆ ความรักแบบรักเรา สองสาม คนตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็เลยมองว่ามันดูเหมือนจะดีแต่มันก็ยังไม่ดีหรอกนะ มันยังโอกาสมันมาแบบก้ำๆกึ่งๆนะคะ เหมือนมีโอกาสเข้ามา แต่ไอ้คนที่เข้ามามันก็ยังไม่ถูกใจ ไอ้คนที่ถูกใจมันก็ดันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้แบบ smooth smooth นะคะ ก็เลยมีความขรุขระมีอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วตัวคุณเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ทำให้มันถูกต้องอะค่ะ ด้วยไพ่ Justice ที่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ของคนที่ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ โดยไพ่ราชาถือดาบ ก็เลยมองว่าคุณจะพยายามที่จะใช้เหตุผลนะคะ ใช้หลักเหตุผล ใช้ความถูกต้องเป็นหลัก คือถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วนะ ถึงแม้ว่าใจมันจะชอบมากก็ตาม คุณก็พยายามที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีใจมันก็ชอบเยอะเนาะ มันก็ไปชอบ ไปชอบเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอา เอาเป็นว่าเราขอทำได้เท่าที่ทำได้ ก็อาจจะแค่แบบเรารู้นะว่าเรามีลิมิตของเราคุย คุยได้เท่านี้นะคะ แต่ก็อยากคุยอ่ะ ก็อาจจะเป็นการไปคุยๆนะคะ มีโอกาสที่จะไปคุยๆกับคนมีเจ้าของแล้ว คุณต้องระมัดระวังดีๆเลยตรงนี้เนี่ย ภาพไพ่ตามพื้นดวงอ่ะมันมีโอกาส แต่ว่าพื้นดวงมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถทำเองได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ทราบก่อน ระวังเนื้อระวังตัวไว้ให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ ยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักซ้อน รัก รักสามเศร้า หรือรักคนมีเจ้าของเนี่ย อย่ามีเลยนะคะ เข้าไปแล้วมันออกยากนะ และหลายคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับเกดเนี่ย เวลาอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ยนะคะ มีความทุกข์มากกว่าความสุขนะคะ ดังนั้นขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า รักสามคนอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าไป เป็นโสดไปก่อน เดือนนี้มีเสน่ห์ สามารถมีคนคุยได้ แต่ดูให้ดี ถ้าคนที่เข้ามาคุยนั้นมีเจ้าของแล้ว อย่าเพิ่งคุยนะคะ รอให้เขาไปเคลียร์ซะก่อน มันก็ยังดูว่าอาจจะมีโอกาสดีๆนะ คือเขาอาจจะยังคาราคาซังยังจบไม่สนิทแต่กำลังจะจบ ก็คุณก็รอไง เดี๋ยวพอเขาจบแล้วเราค่อยว่ากันก็ได้ตรงนี้นะคะ อ่ะ ไม่เหงาหรอก มีคนคุย เพียงแต่ว่าไอ้คนที่มาคุยบางทีมันยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเป็นดวงของคนที่มีคนคุยอยู่แล้วบ้างนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ คือภาพหน้าไพ่แบบนี้ก็เลยต้องบอกว่ามัน คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่คุณคุยกับหลายคน แล้วในขณะที่คนคุย คนคุย คนในจำนวนที่คุย ไม่ใช่ตัวเมนของคุณน่ะ เออ ที่คุณมาคุยด้วยเนี่ย มันยังเป็นมีสถานะที่มันไม่ชัดเจน คือมันจะชัดเจนได้ยังไงล่ะ คุณมีเจ้าของแล้ว จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะคุณจะไม่ได้เป็นคนมีเจ้าของแล้ว คุณเป็นคนโสดที่มีคนคุยก็ได้นะ อะ ลองดูแล้วกัน ดวงก็จะออกแนวประมาณนี้แหละค่ะ อย่างที่ บอกไปคือมันเหมือนว่าจะมีมันเหมือนว่าโอกาสความรักมันปิดแต่มันก็ไม่ได้ปิดตายซะทีเดียวนะมันยังแง้มเปิดยังปิดประตูแต่ว่าก็ยังแง้มหน้าต่างเปิดเอาไว้ให้ให้เราได้รู้สึกว่ายังพอมีความหวัง นะคะต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วเนี่ยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรให้มันชัดเจนมันจะเป็นอิสระขึ้นเดือนนี้นะคะมองดูว่าคุณอยู่กับความถูกต้องอะอยู่กับสิ่งที่จำเป็นที่จะต้อง ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะคะอารมณ์อาจจะยังมีความรักอยู่นะด้วยความรู้สึกของคุณตรงนี้นะคะยังมีไพ่ของความรักเกิดขึ้นแล้วก็การที่จะต้อง เดินห่างออกมาหรือว่าทำให้มันถูกต้องแล้วก็เลยทำให้ห่างๆอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่ไม่อยากให้มันเป็นอ่ะมันก็ทำให้เราจุกจิกใจนะคะมีโอกาสที่เราจะต้องห่างๆกับคนที่เราคุยคุยมาเนี่ยไปเพราะว่าต้องทำหนึ่งต้องทำสิ่งที่ถูกต้องสองคือ เราใช้เหตุผลเป็นหลักสิ่งที่ถูกต้องก็คือคุณอาจจะไปคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณมีเจ้าของแล้วแล้วคุณก็ไปไปแอบคุยกับใครบางคนอยู่คุณจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือข้อหนึ่งข้อที่สองคือ คุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวของใครมีเจ้าของแล้วเลยไม่ใช่เรื่องราวของรักสามเศร้าอะไรนี้เลยแต่ว่าคุณกับเขาอะมันมันถ้าดูจากเหตุผลแล้วอะมันเข้ากันไม่ได้เลยอะคุณก็ไม่ยอมเปลี่ยนเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยน มันมันไม่มีความเข้ากันได้คบกันไปก็มีแต่ปัญหาคบกันไปก็มีแต่ทะเลาะ ถ้าเกิดว่าใช้แต่อารมณ์นะคะใช้แต่ความรู้สึกก็รักอะแต่ถ้าเกิดใช้เหตุผลมันเข้ากันไม่ได้มันอยู่กันไม่ได้อยู่กันแล้วก็ตีกันตายอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเป็นแบบกรณีนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกรณีรักสามเศร้าเสมอไปกรณีนี้ก็ได้ก็คือนี่คือไพ่ที่บอกว่าคุณใช้เหตุผลในการที่จะมาตัดสินความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าถ้าใช้แต่ความรักอย่างเดียวบางทีมันไม่พอมันการที่จะคนคนเราจะคบหาพัฒนากันไปเป็นคนรักเนี่ยมันมันต้องมีทั้งความรักมีทั้งความเข้าใจแต่ตรงนี้มันอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันในหลายๆอย่างความเข้ากันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันดำเนินต่อไปมันก็เหนื่อยก็ใช้เหตุผลแล้วก็อะลองหยุดความสัมพันธ์ดีกว่าคือมันมีหน้าไพ่ของการหยุดความสัมพันธ์เข้ามาค่ะที่พูดตรงนี้ก็คือไพ่สิบดาบนะคะมันก็จะจบแบบเจ็บๆนะคุณก็จะมีความรู้สึกจุกจิกใจไม่ได้อยากจะจบหรอกใจก็ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะมีเขาอยู่แต่ด้วยเหตุผลนะคะนานาประการแล้วแต่นะจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าก็ได้จะเป็นเรื่องความไม่เข้ากันก็ได้มันทำให้มันไปต่อได้ยากลำบากตอนนี้ก็เลยขอจบไปก่อนแต่ไอ้จบแบบเนี้ยมันมีจบแบบ ไพ่จบมันดันเป็นไพ่ของความหวังเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ The Empress เข้ามาแบบนี้ด้วยมันยังมีความหวังอะมันจบแบบมีความหวังว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอะมันอาจจะดีกว่านี้นะคะอย่างเช่นถ้าคุณไปคบกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคุณก็จะคิดว่าสักวันหนึ่งนะเดี๋ยว เขาอาจจะจบกับความคาราคาซังของเขากับคนของเขาแล้วก็มาหาเราเพราะว่าความรู้สึกมันยังสื่อถึงกันใจมันยังสื่อถึงถึงกันอยู่นะคะหรือบางทีก็ยังแอบมีการแอบติดต่อกันแอบมีการส่องส่องกันแอบมีการคุยไลน์คุยกันทางโซเชียลบ้างนะคะอาจจะไม่ได้ถี่ไม่ได้บ่อยเหมือนเหมือนตอนที่เคยคบกันดีๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังดูเหมือนมันยังมีความมันยังมันยังไม่ได้ขาดหายกันไปเลยนะคะยังมีความหวังหรือถ้าอาจจะขาดหายกันไปเลยแต่ว่าเรารู้ เราก็รู้เขาก็รู้ว่ามีว่าใจอ่ะมันสื่อถึงกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะคบกันไม่ได้ รักกันแต่คบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเป็นในกรณีอย่างเช่นว่าเข้ากันไม่ได้ คุณก็แอบมีความหวังนะว่ามันจะ ในอนาคตอันไกลนะ วันหนึ่งที่เติบโตกันไป เราเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเรามันในอนาคตมันอาจจะคบหากันได้ก็ได้ มันอาจจะกลับมาดีก็ได้นะคะ เป็นภาพไพ่ของยังยังมีความหวังเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ยังมีใจให้กับเราอยู่ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังดำเนิน มันดำเนินกันไปไม่ได้ในช่วงนี้ ตัวเขาก็ได้ไพ่ของ ราชาถือดาบนะคะ เป็นไพ่ของคนที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่สมองคิดมากกว่าหัวใจ ตอนนี้นะคะ หัวใจเขาก็อาจจะจะรักคุณหรือไม่รักคุณเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในในคำถามในใน ในเซตเจาะนะคะ ว่าเขาคิดอย่างไรนะ แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะรักหรือหมดรักไปแล้วหรืออะไรก็ตาม เขาเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือเขาเลือกทำสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าเลือกที่จะใช้อารมณ์ความรักอย่างเดียวมาตัดสิน อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยว่าชาวมีนที่คบที่คุยอยู่กับชาวธาตุต่างๆ เขาเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นกัน เอ่อ เขาคิดอย่างไร แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ธาตุดินก่อน กรกฎ อืม ไม่ใช่ขอโทษค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ความรู้สึกของเขานะ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ใช่ไพ่ความรักหวานแหวว แต่ก็ใจเนี่ยยังอยากมีคุณอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ก็พยายามที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง บทสรุปความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ของราชาถือเหรียญยังไม่ได้ดูเสียหาย มองดูว่ามันอาจจะห่างกันนะคะ ห่างไกลกัน แต่ว่าเรารู้ว่าใจเราคิดถึงกันนะคะ แล้วก็มองไปไกลๆข้างหน้า ดูมีความหวังอันไกลว่าในอนาคตอันไกลๆมากๆเนี่ยมันอาจที่จะหวนกลับมาได้ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเรื่องราวของความหวัง เป็นเรื่องราวของการที่เอ่อต้องทำหน้าที่ ต้องทำอะไรตรงเนี้ย ความรับผิดชอบ ความหน้าที่ และสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดก่อน และในเรื่องของความรัก แล้วค่อยมาว่ากันว่าในอนาคตไกลๆ ถ้าคนมันเป็นคู่กันแล้ว มันก็จะไม่แคล้วกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงตรงเดือนนี้นะคะ ก็ออกเป็นแนว เป็น เป็นเรื่องราวของยังมั่นคงในใจต่อกันนะ แต่ว่าเป็น เป็นความหวังที่ต้องรออนาคตอันไกลเลยอะค่ะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน เขา ตัดขาดคุณได้ยากมากนะ ใจแม้ถึงแม้จะอยากตัดนะคะ แล้วก็อยากจะทำตามเหตุผลเหนืออารมณ์นะคะ อยากจะใช้สมอง สมองบอกว่า มันควรจะต้องเลิกคุย แต่ในใจเนี่ยยังตัดไม่ได้ ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย คิดกลับไปกลับมานะคะ บางครั้งในช่วงเดือนนี้เขาก็อาจจะมามาหายหาย บางทีเหมือนบอกว่าจะตัดใจไปแล้วนะ แต่ยังก็ยังวนกลับมาอยู่นะคะ แล้วก็หายไปอีกก็ได้นะคะ วนไปวนมาแบบนี้ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า ก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ คือคงออกแนวเป็นเพื่อนกันน่ะ เอ่อ มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคู่นี้ที่ทำให้มันตัดกันได้ยากเนื่องจากว่าชีวิตประจำวันจำเป็นจะต้องเจอกัน อาจจะทำงานในที่เดียวกัน เรียนในที่เดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ มันหนีกันไม่ได้อะ มันก็เลยยิ่งตัดทำให้ตัดกันยากนะ เขาก็เลยยิ่งตัดเรายาก แต่ว่าความสัมพันธ์ก็พยายามประคับประคองให้ออกเป็นแนวคนทำงานร่วมกัน หรือคนที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันที่ต้องเรียนหนังสือร่วมกันอะไรเงี้ย มาก มากกว่าที่จะออกแนวที่จะเป็นหวานแหววนะคะ แต่บางทีมันพอเราก็รู้กันในใจอะว่าเราคิดอะไรกันอยู่ เพียงแต่ว่ามัน มันทำไม่ได้อะ มัน มันต้อง มันต้องหยุดไว้เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ความรู้สึกของเขาได้ไพ่สามดาบนะ และบทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ The Devil ตรงนี้เป็นภาพไพ่ของเรื่องราวของรักซ้อน เอ่อ ค่อนข้างจะ จะชัดเจนนะคะ ก็มีโอกาสนะที่คุณและชาวธาตุลมจะดำรงสัมพันธภาพของความเป็นรักซ้อนอยู่ ก็ ในกรณีที่หนึ่งคือคุณเป็นคนโสดที่ไปคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณก็พยายามที่จะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ เขาพยายามที่จะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ แต่ถามว่าใจเขาอะเจ็บปวดไหมนะคะ คือเขาพยายามจะห่างคุณอยู่แหละเนี่ย เขาใช้เหตุผลเหนืออารมณ์อย่างที่บอกนะ แต่ใจเขาว่าเจ็บปวด เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เขาก็รู้สึกอกหัก คุณก็รู้สึกอกหัก ทั้งคู่เลย นี่ไพ่ความรู้สึกของคุณ นี่ไพ่ความรู้สึกของเขานะคะ อยู่ในอาการอกหักนะ ก็คือแต่มันก็จำเป็นต้องตัดนะคะ แต่ว่าคงยังดูแล้วยังตัดไม่ได้สนิทนัก ใจยังหวนหาถึงกันอยู่ด้วยไพ่เดวิล มันยังมองว่ามันยังขาดกันได้ยากนะคะ แล้วก็ เนี่ยถึงแม้จะตัดไปแล้วเนี่ยด้วยไพ่สิบดาบเนี่ยตัดไปแล้ว แต่มันก็ยังมีความหวังและยังมาเจอบทสรุปความสัมพันธ์เป็นเดวิลอีก ก็เลยมองว่าตัดยังไงก็ยังขาดกันยาก ก็ยังมีการแบบอาจจะแอบมาเจอนานๆครั้งนะคงแต่คงไม่สามารถคบหากันเหมือนเดิมได้นะคะ แต่จะแอบมาเจอหรืออาจจะแอบแบบทักไปนานๆครั้ง หรืออาจจะแอบมาคอยส่องคอย คอยมอง คอยส่องเรา เราส่องเขา เขาส่องเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังดูพัวพันนะ อันนี้กรณีที่คุณไปคบกับคนมีเจ้าของแล้ว ถ้าเกิดกรณีที่คุณตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ว่าคุณมาเลือกคุย คุณมาคุยกับคนอื่น ตรงเนี้ยถือคนนี้ถือเป็นคนคุยของคุณน่ะ เป็น เป็น จะเป็นตัวเมนไม่ได้นะ ถ้าคุณจะดูดวงของตัวเมน คุณต้องไปดูในคลิปที่เป็นคนมีคู่นะคะ อันนี้เป็นคลิปของคนคุย ที่คุณคุยแบบยังสถานะไม่ชัดเจน ก็มองว่าการ การจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเจ็บปวดนะคะ เขามีความเจ็บปวด เขากำลังรู้สึกอกหักอยู่ แล้วก็ยังดูตัดคันกะ ตัดกันขาดได้ยากนะคะ โดยไพ่เดวิลนะ มันยังมีความซ้อน มันยัง มันยังมีความเนี่ย <laughs> ความซ้อน ความ ความรักเราสองสามคน วนๆกันอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ยื้อยุดยื้อยุดกันอยู่อะค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นชาวธาตุไฟค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ได้ไพ่เก้าดาบ ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะ เก้าไม้เท้าไม่ใช่เก้าดาบขอโทษค่ะเก้าไม้เท้าก็คือ เขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมาเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆเลยมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายสักทีอาจจะเป็นนิสัยของคุณก็ได้ตรงนี้นะคะมองดูว่า ด้วยความที่คุณเป็นธาตุน้ำนะธาตุชาวมีนแล้วก็เขาธาตุไฟน้ำกับไฟมันเข้ากันได้ยากอยู่แล้วแต่ตรงนี้เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าเข้ากันได้ยากไม่ได้แปลว่าจะเข้ากันไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยในขณะที่ถ้าน้ำกับดินเนี่ยมันเป็นธาตุที่เข้ากันได้ง่ายแต่ไอ้ธาตุที่เข้ากันได้ง่ายเนี่ยก็แตกกันมาแล้วเพราะไม่พยายามเพราะไม่ดูแลกันเพราะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นคู่กันยังไงมันก็ต้องเป็นคู่กันไม่ใช่นะคือเกิดมาเป็นคู่กันก็จริงแต่นั่นมันพื้นดวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่เราทำณปัจจุบันสำคัญนะคะดังนั้นที่เขาบอกว่าเป็นคู่กันก็เลยไม่ต้องดูแลเอาใจใส่ก็ได้ไม่ไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องดูแลเอาใจใส่ไอ้ที่บอกว่าไม่ได้เป็นคู่กันแต่ถ้าพยายามประคับประคองแล้วก็ร่วมมือกันทั้งคู่นะเขาก็พยายามเราก็พยายามมันก็ไปได้นะคู่นี้นะคะยังมองดูว่าตัวเขาก็เบื่อหน่ายนะมันก็เลยต้องจบอะความสัมพันธ์อะมันคือมันปัญหาเดิมๆแต่จริงๆเขาไม่ได้อยากจบนะด้วยภาพไพ่แบบนี้เขาก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆน่าหงุดหงิดใจน่าเบื่อหน่ายก็จริงแต่ยังไม่ได้อยากจบแต่น่าจะอยากจบเพราะมันมันไปต่อได้ยากลำบากมากกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูแลเขาน้อยเกินไปคุณเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ได้อะที่มันไม่ไม่ตอบโจทย์เขาอะเขาก็เลยจำเป็นจะต้องจบนะคะแต่แนวโน้ม บทสรุปความสัมพันธ์ยังได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะยังมองว่ายังมีความหวังกับคนคนนี้อยู่ทั้งคุณและเขายังดูมีความหวังแก่กันยังดูมีความรักให้แก่กันยังนึกถึงกันอยู่โดยสถานภาพในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะได้เจอกันหรือไม่เจอกันก็ตามแต่ใจยังนึกถึงกันอยู่และบางครั้งก็อาจจะมีแอบส่องกันนะคะหรือถ้าเกิดได้บังเอิญเจอกันก็อาจจะมีการได้คุยยังมีโอกาสที่จะได้คุยกันทางออนไลน์อาจจะไม่ได้เจอกันน่ะการเจอกันอาจจะยากนะคะอยู่ในสัมพันธภาพที่เหมือนเหมือนพยายามจะต้องจบอะก็จะเจอกันให้น้อยแต่บางทีมันก็ยังนึกถึงกันอยู่อย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะแอบทักกันไปบ้างคุยกัน สองสาม คำบ้างหรือไม่ก็พยายามคุยไลน์กันแทนที่จะมาเจอเจอตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะให้ชาวมีนมีความสุขมากๆค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ